สวัสดีสมาชิกไลออนทุกคน ผมขออนุญาตนำบทความที่ท่านไลออนธนกิจพามณีนิน ได้นำมาแบ่งปันเพื่อที่จะทำให้หลายๆคนเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตไปพร้อมๆกัน โดยเขาได้นำบทสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ของมหาเศรษฐีชาวไนจีเรียคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฟิมิโอเทโดรา ด้วยคำถามที่ว่า คุณจดจำสิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุดในชีวิต ฟิมิเขาตอบไว้ว่าสิ่งแรกเลย คือสิ่งที่เขาสะสมความรวย และวิถีที่ทำให้เขาเองไปสู่ความรวยและความมั่งคั่ง อันดับ2เป็นสิ่งที่เขาสะสมของมีค่าหรือของหายากที่หลายๆคนก็แสวงหาแต่ไม่สามารถหาได้ แต่เขาสามารถเก็บและสะสมเอาไว้ได้ สิ่งที่3เขาตอบว่าเขาสามารถทำโครงการใหญ่ๆได้ประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่ อย่างเช่นเขาเป็นผู้ครอบครองการจ่ายน้ำมันดีเซล 95% ของประเทศไนจีเรีย หรือเป็นผู้ครอบครองรายใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา จนกระทั่งมีเรือขนส่งสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาและทวีปเอเชีย เนี่ยนะครับคือความสุขและความทรงจำที่เขาจำได้ แต่เขาบอกว่าทั้งหมดมาก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนที่มันเกิดขึ้นจริงๆในตัวเขา แต่ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นจากสิ่งหนึ่งที่เพื่อนเขาได้ให้โอกาสและร้องขอว่าขอเก้าอี้ติดล้อ200คันหรือที่พวกเราเรียกว่ารถวีลแชร์นั่นเองให้กับเด็กผู้ที่พิการ เขาก็ยินดีที่จะบริจาคให้โดยเต็มใจอย่างยิ่ง แต่ว่าเพื่อนของเขามีข้อแม้อย่างหนึ่งว่าเขาเองเนี่ยจะต้องไปร่วมมอบรถวีลแชร์นี้ให้กับเด็กเหล่านั้นด้วยกัน แล้วเขาเองก็ไม่ปฏิเสธคำร้องขอของเพื่อน เขาก็ไปนำรถที่เขาอยากจะมอบให้เอาไปแจกให้กับเด็กพิการต่างๆด้วยตัวของเขาเอง สิ่งที่เขาได้สัมผัสมาก็คือว่าเด็กมีความสนุกเด็กมีความร่าเริงเด็กมีรอยยิ้มและเบิกบานออกมาทางสีหน้า เขาเหมือนว่าเขากำลังสร้างชีวิตใหม่เขากำลังสร้างบรรยากาศใหม่ๆให้กับเด็กกลุ่มนั้น เขารู้สึกเบิกบานและมีความสุขอย่างยิ่ง และเมื่อเขาทำกิจกรรมเสร็จเขากำลังจะเดินออกจากสถานที่นั้นมาก็มีเด็กพิการคนหนึ่งเข้ามากอดขาเขาอย่างแน่น แล้วเขาก็ก้มลงไปถามเด็กใกล้ๆว่า หนูต้องการอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า เด็กคนนั้นตอบว่าไม่ ขอผมมองหน้าคุณลุงชัดๆอีกครั้งหนึ่ง เพื่ออนาคตเมื่อหนูและลุงไปอยู่บนสวรรค์ หนูจะได้จำลุงได้แม่นๆและขอขอบคุณลุงอีกครั้งหนึ่งบนสวรรค์นั่นเอง เนี่ยครับคำพูดของเด็กทำให้ฟิมี่เขาเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตเขาอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นคุณนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในองค์กรไลออนแล้ว คุณต้องการให้ใครจำคุณในรูปแบบไหน ให้ใครจำบทบาทหรือสิ่งที่คุณทำอย่างไรเอาไว้ ทุกคนคงมีความสุขแน่นอน ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาจดจำแล้วนำไปพูดคุยขอบคุณได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง มันคือความสุขที่หาค่าไม่ได้เลย ใช่ไหมครับ แล้วสิ่งนี้ครับ เราสามารถทำให้เกิดขึ้นได้เมื่อเราอยู่ในองค์กรไลออนด้วยกัน และเราเองจะได้รับคำขอบคุณจากคนทั่วโลกไปพร้อมๆกัน ขอบคุณครับ